วันนี้มาด้วยผู้ใหญ่โต้งครับ
เมื่อวานนี้เห็นมุมตรงมาแล้วนี่เป็นมุมกว้างบ้าง มีทั้งลาย cyclocross แล้วก็ลาย moto นะครับ ยังมีพื้นที่ ด้านข้างว่างอีกนะครับ เห็นพี่หนึ่งเจ้าของสนามบอกว่าเดี๋ยวจะมีโครงการครับ ขยายออกไปอีกนะครับ ต้องรอติดตามชมว่าจะใหญ่ขนาดไหนครับ สวัสดีครับ SEVENONE ONLINE ครับ วันนี้วันศุกร์นะครับที่ 30 มิถุนาเป็นวันที่ 2 ครับที่ผมอยู่ที่สนาม ห้วยปราบนะครับบ่อวิน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 2 ครับของการ training นะครับสำหรับคอร์ส SEVENONE ONLINE Training ซึ่งวันนี้ครับแดดค่อนข้างจะดีนะครับ เมื่อวานนี้สอนไปได้ 3 ฐานนะครับ เพราะว่ามีฝนตกลงมาบ้างเป็นบางช่วง แล้วก็ในช่วงเย็น มีหลายคนนะครับ มาขับขี่มาซ้อมกันค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้อาจจะไม่สะดวกในการฝึกสอน วันนี้ครับแดดดีครับ เมื่อวานนี้ได้ เริ่มตั้งแต่ทั้งสนามนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ตอนออกสตาร์ท1แล้วก็ได้การเข้าโค้งขวาที่เป็นโค้ง high speed นะครับ ที่มาจากทางตรงความเร็ว แล้วก็ใช้เบรก นะครับพร้อมกับการเปิดคันเร่ง แล้วก็ได้อีก 1 จุดนั่นคือลูกระนาดนะครับ ส่วนวันนี้จะมา พูดถึงต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็คือเป็นการโดดเนินชุดนะครับ โดดเนินชุดต่อเนื่อง โดดยังไง ให้เร็วนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งฐานนะครับ ก็จะเป็นการโดดเรียกว่าการ scrub นะครับ เพื่อกดรถ ให้ลอยต่ำแล้วไปได้เร็วนะครับ วันนี้ตอนนี้ประมาณ เกือบจะเที่ยงแล้วนะครับ ก็รอสมาชิกรอนักเรียนมาเดี๋ยวพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวตามมาครับ กับ SEVENONE ONLINE ครับ พอโค้ชเปลี่ยนไปแล้วไหม เนียนวันนี้เนียนวันนี้เนียนแล้ว แล้วพอสักพักหนึ่งถึงจะโน้มลงมา ที่ตั้งไว้ สองเก้าอี้อ่ะ เพราะว่าจังหวะเก้าอี้แรกอ่ะคือ เรา ยืนเข้ามาเลยให้แบบโค้งอ่ะแล้วจังหวะเก้าอี้แรกอ่ะ คือเรานั่งพร้อมกับเปิดคันเร่ง แล้วคือจุดที่สองอ่ะ เราพยายามใช้คลัตช์ ก่อนถึงจุดที่สองให้ได้ ถ้าจุดที่สองอ่ะใช้ช้าสุดตรงนั้น ถ้าใช้ก่อนได้ก็ดี นี่มาทางตรงเกียร์อะไรเกียร์สี่ป่ะ เกียร์ เลยใช่ป่ะ ของพี่เข้าโค้งเนี่ยเกียร์3แล้วเข้าเกียร์อะไรตอนนั้นเนี่ย ดินที่นี่นะครับจะเป็นดินทรายนะครับเลยทำให้ในโค้งก็จะเป็นโค้งทรายค่อนข้างจะขับขี่ต่างจาก โค้งที่เป็นดินแข็งนะครับ เพราะว่า ของน้าชอบนั่งตรงกลางแล้วจังหวะมัน จะคุมหน้ารถยากครับ ต้องขยับตัวที่ขามันมาเข้า เนินชุดนะครับเป็นอีกหนึ่งฐานที่วันนี้จะ แนะนำเกี่ยวกับการโดดยังไงให้ ไปได้เร็วนะครับการกดรถแล้วก็การใช้เกียร์ใช้คันเร่ง นะครับ ตรงนี้เป็นจุด อีกหนึ่งฐานครับที่จะใช้ในการ สอนการโดดสครับนะครับเนินชุด3ลูกนี้ เอิร์ธกับพี่หนึ่ง เมื่อกี้พี่หนึ่งตอนสองรอบหลังอะ ท่าได้แล้วแต่ว่า
ยังโด่งไป
ก็ถือว่าหนักกว่าคนอื่นแล้ว มีสองคนอะแต่ว่า ของพี่ต้อมยังแบบยังหลุดจังหวะขึ้นไปแต่ว่าตอนติดคันเร่งอะเนียนละเริ่มดีแล้ว ทีนี้ของพี่ต้อมอะพอติดคันเร่งแล้วไหลข้ามเนินเป็นแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวต้อง จังหวะกดทีเนี้ย
จัดท่า
จังหวะกดจัดท่าเดี๋ยวให้ดูพี่หนึ่งอ่ะพี่หนึ่งอ่ะขี่โอเคท่าประมาณแบบกดมวยประมาณนี้กับเอิร์ธอ่ะ ส่วน น้าเสือ ยังติดไปต่อหน้าเนินอยู่เวลาเติมไปแล้วเวลา ถึงหน้าเนินยังไปติดตอดแป๊ดอยู่
มันต้องติดคันเร่งหน้าเนินใช่ไหม
คือใช่คือต้องปิดไหลลอยข้ามไปเลยเหมือน
โอ้ตกไปนู่นกลางตาย
คนอื่นอ่ะ
มัน
นั่นแหละแล้วอย่างหนึ่งน้าเสือโดดลูกเนี้ยไปลงพื้นแล้ว
ผมเตลิดไป 2-3 รอบ
น้าเสือต้องแบบ
ก็ต้องเบาจริงๆนะ
ต้
ให้ลงขาลงพอดีนะ
องแบบ จำจุดยกให้ได้ดีว่าเรายกตรงไหนแล้วมันตกพอดีลูกรับอ่ะ
โอเค
แล้วก็ของ น้าพิทักษ์ก็ตามสไตล์เรื่อย
ยก
ๆใช่ ครับอ๋อถ้า เกิด บอกแสดงว่าเรามาความเร็วน้อยไป เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่หนึ่งกับให้เอิร์ธขี่เพราะว่าได้เกียรติสุดแล้ว
นี่ แหม
เดี๋ยวนี้แล้วขอต่อ
อ๋อขับรถอะไรมา
ยางแตกไป
อ๋อ
หนึ่งรอบนะครับ
อยู่นะ
กำลังเปลี่ยนยางอยู่เดี๋ยวจะลงอีกหนึ่งสถานี คนนี้นะครับ ถ้าไม่มีคนนี้ไม่มี SEVENONE Online นะครับ คนนี้ถ่ายช่างภาพตลอด2วันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็วันนี้มีน้องเอิร์ธมาอีกนะครับ
หลานครับ
ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นอีกคนนึงใช่ไหมครับซ้อมบ่อยที่นี่ นี่ก็เป็นวันที่2นะครับ ได้สอนไปครบเกือบเรียกว่าทั่วสนามแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อมาครับจะมา ฟังพี่ๆหลังจากเรียนไปแล้วนะครับ ว่าแต่ละคนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากน้าเสือพัทยานะครับ เป็นไงครับ หลังจากที่เรียนมา2วันได้อะไรไปบ้าง
ก็ได้เทคนิคดีขึ้น รู้สึกว่า ดีกว่าเดิมเยอะครับ
อย่างเช่นตรงไหนบ้างครับ
เนินเกี้ยว เนินชุด ลูกระนาด
ครับ
แล้วก็เนินใหญ่
นะครับ โอเคนะครับต่อมาเป็นน้าพิทักษ์นะครับ เป็นไงครับ เป็นไงบ้างครับ ใกล้ๆใกล้ๆ JDM 2017 นะครับวันนี้ ถามความรู้สึกหน่อยครับ หลังจาก2วันที่ผ่านมาเป็นไงครับ
ดีขึ้น
นะครับ
ออกตัวก็รู้สึก
ครับผม
ใช้ได้
พูดสั้นๆนะครับสั้นๆน้อยๆแต่
น่าจะขี่ดีขึ้น
ดังๆหน่อยครับพูดดังๆหน่อยครับ
ว่าเห็นอย่างนี้นะครับ ขี่ดีมากนะครับ
น่าจะดีขึ้นแล้ว
ครับ
ดีขึ้นเยอะเลยแหละครับไม่ใช่
เดี๋ยวพี่หนึ่งเอาไว้คนสุดท้ายพี่ต้อมก่อน
ครับ
เป็นไงครับพี่ต้อม
ก็
มีไรโทแม็ก
ได้รู้อะไรเยอะแยะจากที่เราขี่ธรรมดาไปเรื่อยๆวันๆแต่ว่าเราได้ตั้งแต่ถ้าออกตัว
ครับ
เข้าแบงค์นะครับเข้าแบงค์แล้วก็ยืน นั่งตรงไหนเปิดเดินคันเร่งตรงไหนแล้วก็ขึ้นระนาด
ครับผม
ให้ไวขึ้นให้ถูกท่าที่ถูกนะครับแล้วก็ขึ้นเนินชุดนะครับการใช้สมรรถนะของรถ
อืม การมาเปิด
ที่ดี
ครับผมครับผม
ก็ต้องฝึกอีกครับ
เสือ
ครับ
ถึงจะโอเค
บอกแล้วมันจะเปิดอ่ะ
เรื่อยๆครับเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับ
ครับ
ต่อมานี่คนสุดท้ายพี่หนึ่งนะครับ เจ้าของสนาม
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับ
ก็
เป็นการ set zero สำหรับตัวเอง
นะครับ ครับ
ปรับพื้นฐานในการขับขี่ใหม่ ตั้งแต่เริ่มออกสตาร์ท เข้าแบงค์ระนาดลูด เนินชุด การโดด เปิดปิดคันเร่งหน้าเนิน การ scrub การโดด tabletop การโดดเนินลูกใหญ่ แล้วดึงลายเข้าใน
เกียร์
ทำให้เรารู้สึกว่า
ในรถมันดีมากเลยนะ
เราขี่แล้วท่าทางมันถูกต้องทำให้เราขับขี่อย่างมั่นใจแล้วรู้สึกว่า จะทำเวลาได้ดีขึ้น
ครับ
ครับ
เดี๋ยวอีกเดือนหน้านะเดี๋ยวเดือนหน้ามาดูผลใหม่ ได้นะครับขอบคุณครับโอเคครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ก็
สวัสดีครับ
ขอแนะนำนิดนึงครับ เรื่องการจัดแข่งจัด meeting ในเสาร์วันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคม 60 ใกล้จะถึงนี้นะครับ เรามีการรวมตัวของ กลุ่มมอเตอร์คอร์สนะครับ ก็ที่สนาม
หนึ่ง Tactics Motocross
หนึ่ง Tactics Motocross นะครับ จุดประสงค์ในการจัดงานก็คือเราจะเอาเงินไปหักเหลือจากค่าใช้จ่ายเราจะไปช่วยน้องๆนักเรียนที่อยู่บนเขาโรงเรียนภูฮวมนะครับ เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่อยู่เหนือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากครับแล้วนี้ก็เดี๋ยวได้เงินมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยมีกิจกรรมเพิ่มเติมอีกทีว่านัดกลุ่มคนที่เขาจะเข้าไปร่วมนะครับ ยินดีรับสมาชิกเพิ่มครับที่เข้าไปร่วมงานนี้จะเป็นพวก enduro ครับขึ้นดอยนะครับ แล้วก็มีที่พักให้เรียบร้อยนะครับถ้าท่านใดสนใจก็เข้าไปร่วมกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวรายการ ที่เราจะมี meeting ก็มีหลากหลายรุ่นให้เลือกลงนะครับ นี้ก็มีถ้วยรางวัลให้ แล้วก็เงินที่เหลือเราก็ช่วยกันกุศลไปนะครับ
ครับ
ก็ เงินรางวัลเราไม่ได้เรามุ่งที่ทำบุญมากกว่าครับ เงินรางวัลคือเรา มีค่าสมัครมีถ้วยรางวัลให้ แต่ว่าเงินรางวัลเรา
ไม่ มีเงินตอบแทน
เอาไปทำบุญเลยนะฮะมีถ้วยตามลำดับนะเราให้
1 ถึง 10
1 ถึง 10นะครับมี
ต่อรุ่นนะครับ
ต่อรุ่น
อ่
มีทั้งหมดกี่รุ่
หรือว่า
า
นครับ
ฮะ
ทั้งหมดกี่รุ่นครับ 12นะครับ
12 รุ่น 12 รุ่น
มาซ้อมได้ในวันพรุ่งนี้ก็มาได้นะใช่ไหมครับวันเสาร์
ครับ หรือว่าใครที่
ยังไม่ได้ซ้อมหรือยัง
ยังไม่ได้ซ้อมหรือว่าสนามปรับใหม่สวยๆครับเดี๋ยวรดน้ำเตรียมต้อนรับเต็มที่ครับไม่ต้องมาแข่งหรือไม่อะไรหรืออยากจะซ้อมเล่นขี่เล่นลองมาขี่ดูครับสนามเราขี่ไม่ยากครับ
หลังจากจบ meeting แล้วก็ยังเปิดให้มาซ้อมมาขี่เล่นได้
ซ้อมได้เหมือนเดิมทุกอย่างครับ
ใช่ครับยินดีครับ
ครับ
โอเคเนาะ
โอเค เดี๋ยวยังไงเรื่องรายละเอียดการใช้สนามเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่ง เวลาการแข่งก็น่าจะเริ่มแข่งหลังเที่ยงประมาณบ่ายโมง
เช้าเย็น
เหมือนเดิมทั่วๆไปนะครับ
ใช่ ช่วงเช้า
โอเค
10 โมง 11 โมงเที่ยงก็อาจจะปล่อยซ้อมเป็นรุ่นๆไป ครับ โอเค
โอเคขอบคุณครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับผมสำหรับการสอนในวันที่2นะครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ขณะนี้ก็เวลา เกือบ6 โมงแล้วนะครับ ก็ได้สอนครบ ทุกฐานนะครับ ต่อจากเมื่อวานนี้ที่ได้ขี่ออกตัวเข้าโค้งลูกระนาดนะครับ วันนี้ก็ได้ มีการโดดเนินนะครับ การเข้าโค้ง แล้วก็มีฝึก การโดดเลี้ยว การโดดสครับนะครับ ก็ถือว่า ครบถ้วนนะครับสำหรับสนามแห่งนี้ ซึ่งในวันอาทิตย์นี้นะครับจะมีงาน meeting นะครับ ก็มี เป็น meeting ครับ มีแต่ถ้วยรางวัลนะครับ ไม่ได้มีเงินรางวัลอะไร เป็นการกุศลเพื่อช่วยน้องๆนะครับ ทางจังหวัดตากนะครับ ดังที่พี่ๆเขาได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับ SEVENONE ONLINE ในคลิปนี้นะครับ คิดว่าคนที่ดูแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับ ตั้งแต่ตอนที่1เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ตอนที่2ในวันนี้ก็สอน ค่อนข้างจะ ครบนะครับ ทั้ง basic แล้วก็การโดดการอะไรทุกๆอย่างนะครับ ถ้ามีโอกาสครับก็จะ ไปทำการฝึกสอนนะครับ SEVENONE ONLINE Training นะครับ ที่สนามต่างๆ ก็ต้องติดตามครับว่าครั้งต่อไปจะเป็นที่ไหนนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเดินทางไปหลาย ๆ ที่นะครับที่สนใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใน SEVENONE ONLINE ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ